กินง่ายๆ ค่ะ น้ำพริกกะปิ คู่ชะอมไข่เจียว น้ำพริกปลาร้า ปลาร้าดองสับปะรด แจ่วปลาร้า แคบหมู โอ้ แคบควาย ผัก แกงขี้เหล็กใส่หนังหมูปนมัน ใส่ทั้งชะอม ใส่ทั้งใบแมงลัก หายไปนานนะคะ เพราะว่าโทรศัพท์ไม่ดี แล้วด้วยอะไรก็ไม่รู้ เอาออกไม่เป็น ต้องรอเขาเข้ามาทำให้ โพสต์อะไรก็ไม่ได้ใน YouTube มันเต็ม ขอบคุณที่ติดตามนะคะ คอหมูย่าง ย่างจนเกรียม แคบควาย ข้าวจากดอย มาค่ะ ผักเยอะแยะเลย ยอดมะกอกก็มี มานะคะ มานะคะ แซ่บๆ ค่ะ แจ่ว แกงขี้เหล็กเนี่ย ถ้าหนังหมูไม่ปนมัน มันจะไม่อร่อย เป็นความคิดส่วนตัวนะ กินแล้วมันอ้วน มันแซ่บแต่อ้วน กินข้าวกันค่ะ มาจ้า มาจ้า เมื่อน้ำพริกสองน้ำพริกมาเจอกัน หนึ่ง น้ำพริกปลาร้า น้ำพริกปลาร้าที่ขาวๆ นี่ก็คือเนื้อสับปะรด ปลาแดกดองสับปะรด สับปะรดดองปลาแดก แคบควายจะมีตลอดเลย แคบควาย อ้าว จุ่ม และอันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกกะปิ น้ำพริกกะปินะคะ น้ำพริกกะปิ ชะอมทอด แล้วอันนี้ แกงขี้เหล็ก ใส่หนังหมู ใส่ชะอม ใส่ใบแมงลัก กินไปรอบหนึ่งแล้ว ขี้เหล็กก็เลยหาย อันนี้คอหมูย่าง จิ้มแจ่วนะคะ มันไม่หลุด อร่อย ชอบกินตรงแห้งๆ ต้องตัดขอบก่อน <laughs> กินผักค่ะ กินผัก ชอบผักมาก หายไปนานเพราะโทรศัพท์ไม่ดี มันเต็มแล้วมันหาไอ้ที่จับไม่ได้ ที่อะไรไม่ได้ ก็เลยไม่ค่อยได้ลง YouTube นะคะ ขอบคุณที่กดไลค์ กดติดตามและช่วยดูให้นะคะ ขอบคุณ แกงขี้เหล็กนี่สุดยอด ไม่รู้จะอะไรมันสุดยอดกว่ากันอ่ะ มันก็สุดยอดหมดทุกอย่างนะพี่น้อง หมากแข้ง แถวบ้านเนี่ย เขาจะไปอยู่ราชบุรี เขาจะไปทำไร่ทำสวน เขาจะเอาขึ้นมาบ่อย ของสดๆ พวกนี้ ทำสวนมะม่วง ทำสวนผัก เขาก็จะปลูกพืชล้มลุกมาขาย พวกผักอะไรที่แปลกๆ เราก็จะได้กินสดๆ เหมือนเพื่อนบ้านดีก็อย่างนี้เนาะ ผักอะไรที่แบบเราหายากอะไรอย่างเงี้ย เขาขึ้นมาเขาก็จะเอามาให้ อยู่ราชบุรี เขากินไม่เป็นเขาก็เก็บมาให้เราก่อน เราก็กินไปเรื่อยเปื่อย นกหนูแมลงมันกินได้ เราก็กินได้ ไม่ตาย <coughs> อันนี้แซ่บบักนัด ที่จกอย่างนี้ก็คือกินคนเดียวนะคะ อาเฮียแกก็กินไม่เป็น เราก็จะกินน้ำพริกกะปิ หมกปลาร้าตอนละ เราจะตักโดนไอ้นี่ สับปะรดที่เราดองน้ำปลาร้าทรงเครื่องไว้ ยิ่งแซ่บ ถ้าเราเจอสับปะรดแบบไม่ค่อยหวานมาก ไม่ค่อยฉ่ำอย่างเงี้ย ยิ่งดี เพราะเรามาตำน้ำพริกเราไม่ต้องบีบมะนาว ข้าวดอย มาจากน่าน ดูก้านผัก ใหญ่มาก อ่อน กินข้าวนำกันเด้อค่ะ อร่อย แซ่บแซ่บ ใส่หม้ออบลมร้อน แล้วเผลอไปอุ่นแกง อุ่นแกงหรือลวกผักนี่แหละ เธอไหม้เลย คอหมูย่าง กินอย่างนี้เรานึกถึงผักปังเนาะ อยากกินผักปังเนาะ ขอบคุณนะคะ อร่อยด้วยกันค่ะ มีการลวกผักเพิ่มนะคะ ผักลวกมีจานหนึ่งอยู่แล้ว แต่จานบ่อิ่มเด้ ลวกอีกจานติล่ะ กลัวบ่อิ่ม วันนี้มีทั้งน้ำพริกกะปิ น้ำพริกปลาร้า ชะอมไข่เจียว แล้วก็มีแกงขี้เหล็กด้วยนะคะ ใส่ทั้งชะอม ใส่ทั้งใบแมงลัก แกงขี้เหล็กหนัง นี่ ทัพพีอยู่ไหนอีกแล้วตอนนี้ แกงขี้เหล็กหนัง วันนี้มีหลายหม้อเลย ครัวตั้งแต่ตรุษจีนยังไม่ได้โยกย้าย <laughs> เอาเตามาตั้งทำข้างนอก อันนี้ก็นึ่งไก่ นึ่งไก่เสร็จแล้วเรานึ่งไก่ นึ่งไก่ทรงเครื่องไก่นึ่ง และอันนี้จะทำจอผักกาด หมูต้มไว้ทำรอจอผักกาด ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ขอยืมผักกาดไปลวกกินกับน้ำพริกก่อนนะ เดี๋ยวเย็นนี้ค่อยจอผักกาด เจ้า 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 ดูสิ สามหม้อ สามคู่ ไก่ทรงเครื่องนึ่งจนนิ่ม นึ่งแล้วตอนนี้ ซึ่งมันใหญ่ก็เลยมาใส่หม้อ อันนี้จอผักกาดหมูต้มไว้ อันนี้แกงขี้เหล็กเจ้า แกงขี้เหล็กใส่หนังนะเจ้า อายุ เตานอกดาวน์ ลากไปทั่วเลยเนี่ย พื้นที่เราเยอะ <laughs> อีกหน่อยมันจะไปอยู่แถวหน้าบ้านนู่น <laughs> ไปไปไป ลวกผักเสร็จได้แล้วข้างหนึ่ง อึ๊บ อุ๊อุ๊อุ๊ย บูบี้ บูบี้ บูบี้ทอดได้สวยมาก บูบี้ ไข่เจียวชะอมนะคะ ทอดได้สวยมากๆ ตอนทอดลืมหากล้อง <laughs> หาโทรศัพท์ไม่เจอ เอาโทรศัพท์ไปวางไว้อีกโต๊ะหนึ่ง มาลูกมา ไข่เจียวชะอม กินกัน น้ำพริกไอ้นี่เนาะ เรียกอะไรวะ พริกเอียงเนาะ เออ พริกไอ้นี่ไง โอ้ย อันนี้ก็ร้อน พริกน้ำมันมะกอก กะแจ่วปลาร้านะคะ ไปขึ้นโต๊ะ โอ้ย ฮ้อน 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 ร้อนเลยค่ะ ร้อน มีทั้งแจ่วปลาร้า มีทั้งแคบ ฝีมือกินเมื่อคืนไม่ได้เก็บ ตุงตุงตุง